สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันนี้แล้วกับผมในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นคลิปรีวิวครับผม รีวิวสินค้าที่ผมสั่งมาเมื่อ น่าจะสามวันแล้วครับผมครับเพิ่งมาถึงครับ <laughs> ของใหญ่เลยครับผม ก็เป็นชุดตีต่อครับตีผึ้งตีต่อได้หมดเลยครับผม เป็นชุดอย่างดีเลยครับผม ผมสั่งมาราคาสามพัน รวมทั้งหมดสามพันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมค่าส่งด้วยนะ <laughs> ลงทุนหลายกับพี่น้อง ก็สืบเนื่องมาจากผมไม่ค่อยกล้าตีผึ้งหลวงเนาะ แล้วก็ไม่กล้าตีต่อด้วยนะครับ มันเป็นความยากลำบากเวลาเห็นผึ้งหลวงเห็นต่อก็เอาไม่ได้สักทีครับ ตีไม่ได้สักทีเนาะก็เลยตัดสินใจลงทุนเลยพี่น้องสามพันกว่าบาทครับผม นี่แหละก็เลยจะมาแกะแจกพี่น้องดูครับผม เผื่อพี่น้องท่านใดยังไม่เคยเห็นเนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ <laughs> ก็เอาอย่างดีแล้วพี่น้อง ลงทุนครับผมครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อยู่ในนี่เนาะก็จัดเต็มครับผม มาครับพี่น้องมาเริ่มแกะกันเลยครับผม อืม ผมก็ไม่มืออาชีพด้านการแกะกล่องซะด้วยสิ ไม่ค่อยได้สั่งของเลยครับนานๆทีสั่งทีนึง <laughs> โอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มีดไปโดนขาดอะไร <laughs> อืม ยังอยู่ดีครับผมครับ เอาละนี่ละ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูทีละชิ้นครับพี่น้อง ครับก็ชิ้นแรกที่อยู่บนสุดครับผม ไม่รู้เป็นอะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน เอาไม่ใช่เขาแพ็คมาในถุงเดียวเลยครับ โอ้เป็น แสดงว่าอันแรกสุดนี่ก็คือว่าเขาเรียกว่ากระเป๋าใส่ชุดครับผม เท่าที่ผมอ่านดูนะเขาบอกว่ามีกระเป๋าใส่ชุดให้นะครับโอ้กระเป๋าอย่างดีเลยนะครับนี่ เป็นเป้เลยครับ มีสายสะพายเรียบร้อยเลยครับนี่ โอ้แต่ถ้าพกไปหมดนี่ถือว่าหนักมากครับนี่ น้ำหนักโอ้หลายโลครับ ไม่ต่ำกว่าสาม ไม่ต่ำกว่าสามเลยครับผม หนักอยู่ นะมาดูข้างในกันครับผม โอ้นี่ไงข้างในก็เป็น นี่แหละครับ ชุดตีต่อครับผม อ๋อนี่มีอันนี้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า power bank ครับ เนื่องจากชุดตีต่อของผมเนี่ยมันมีพัดลมอยู่สามตัวครับผม ก็เลยพัดลมมันก็ต้องมีแหล่งพลังงานเนาะก็เป็น power bank ครับผมชาร์จแบตได้เนาะ เป็นแบตเตอรี่สำหรับพัดลมครับผมครับเอาละนี่หนึ่งอย่างครับผมได้มาละเดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อน แล้วก็อะไรเนี่ยน่าจะเป็นบูทครับผม อันนี้น่าจะเป็นบูท แน่นนิดเลย โอ้บูทเขาก็ให้มาครับ อ๋อบูท อ๋อบูทนี่มันติดก็ชุดเลยพี่น้องนี่ มันติดเลยครับผม ผมคิดว่ามันแยกส่วนมานะตอนแรกกลายเป็นว่ามันติดเย็บติดกันไว้เลยครับผมครับนี่ เอางั้นก็แยกออกไม่ได้งั้นเอาออกมาทั้งหมดเลยครับ ไหนดูสิ อือหือเอามาเห็นอะไรก็ดูก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ มาเห็นสิ่งนี้ครับผม ในรายละเอียดการขายเขาบอกว่านี่คือถุงใส่ลังผึ้งลังต่อครับพี่น้องนี่ อู้ใหญ่มากเลยครับ เป็นถุงสำหรับใส่ผึ้งใส่ต่อครับผม เนี่ย เขาแถมมาให้พร้อมเลยครับดีครับดี โอ้มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร โอ้นี่อย่างดีครับเป็นปากอย่างดีมีน่าจะเป็นรูดได้ด้วยนะ ง่ายรูดได้ด้วยครับ เออนี่รูดได้ครับผมครับเวลาเราขึ้นตีต่อก็นี่เลยใส่ถุงเลยครับผม แต่สำหรับใส่ลังเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นตะข่ายไหม ถ้าใส่น้ำหวานไม่ได้แล้วครับนี่ ใส่ได้แต่ลังผึ้งก็ลังต่อครับ น้ำหวานใส่ไม่ได้ครับผม เอาละ เรียบร้อยครับผมอย่างที่สองก็เป็นถุงใส่ลังผึ้งลังต่อเนาะ วางไว้ก่อนครับ ครับพี่น้องก็มาดูส่วนต่อไปครับผม ก็น่าจะเป็นชุดตีต่อเลยละครับนี่ ชุดใหญ่มากครับ เดี๋ยวไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยๆนะครับโอ้ยมีอีกหลายอย่างครับผมอยู่ข้างล่างเนาะเอาดูชุดตีต่อกันครับผม อื้อหือหนักมากพี่น้อง ค่อนข้างหนักเลยครับน้ำหนักเยอะเลยยังไงครับพัดลมครับผมพัดลมไหนจะเป็นพัดลมส่วนหัวครับนี่ เป็นพัดลมครับผมครับส่วนหัวเนาะ นี่ก็เป็นส่วนแขนครับผมมีถุงมือเหยียบติดมาคือกันครับ เหยียบติดมาเลยครับถุงมือกับกับรองเท้าบูทเนาะ อืมนี่ก็มีช่องเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะช่องระบายอากาศอยู่เป็นระยะระยะเนาะ ส่วนตรง ตรงหนาก็มีเออเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นพลาสติก กันไว้อีกชั้นหนึ่งครับผมครับส่วนข้างในก็ เป็น ตะข่ายอีกชั้นหนึ่งครับผม โอ้ป้องกันสองชั้นสามชั้นเลยครับ ตะข่ายนี่สองชั้นเด้อพี่น้องเนี่ยหนึ่งก็ข้างในนู้นอีกหนึ่ง แล้วก็มีพลาสติกนี่อีกครับผม โอ้โห <laughs> safety สุดยอดครับผมครับ เอาละก็เป็นชุดตีต่อครับผม นี่ครับตัวใหญ่มากครับผมคงเป็น free size แล้วครับ ใส่ได้ทุก อะไรนะทุกไซส์ <laughs> นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่ดูอีกทีนึงเนาะ โอเคครับไปดูอย่างอื่นก่อนนะ มันใหญ่มากเลยครับ น้ำหนักประมาณสัก ผมว่าสองสามโลสามโลได้มั้ง เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูอีกทีนึงครับ ครับพี่น้องก็มาดูส่วนที่เหลือครับ เป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆครับผม มีถุงมือครับผมน่าจะเป็นใช้สำหรับอืมเป็นถุงมือยางธรรมดาเลยแหละครับใช้สำหรับเอ่อสวมใส่สำหรับคั่นน้ำผึ้งหรือเปล่าเนาะ น่าจะไว้คั่นน้ำผึ้งครับ เพราะว่าตอนตีต่อมันก็มีถุงมือติดชุดมาแล้วอยู่แล้วไหมไม่จำเป็นต้องใส่มือนี้เนาะอันนี้น่าจะไว้คั่นน้ำผึ้งครับอ่ะเอาไว้ครับผม ต่อมาเป็นอะไรครับผม โอ้เป็นหน้ากากครับพี่น้อง เป็นหน้ากากสำหรับ สวมตรงจมูกกับปากเราครับผมครับ ไม่รู้ว่า ไว้ทำไมเนาะ <laughs> จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้มั้งเนาะเพราะว่าก็มีตะข่ายกันหนาวเราไว้อยู่แล้วไหม อ่าแต่ก็เหมือนจะกันอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ใช่ก็ได้ครับ โอ้มีฮอตแว่นตาพี่น้อง แว่นตาก็จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะชุดมันก็กันอยู่แล้วเนาะ แต่เขาก็มีมาให้ครับผม เพื่อเอาไว้ไปตีมิมครับพี่น้องเออเนาะ โอเคครับเอาไว้ไปตีมิมกันกันมิมต่อยต่อยตาครับผม <laughs> แล้วก็นี่แหละครับสุดท้ายก็คือกระเป๋าเนาะกระเป๋าเป้สำหรับใส่ชุดกับผมครับสำหรับแบกไปไหนต่อไหนเนาะ โอ้แต่ผมก็จะไม่แบกไปตลอดนะพี่น้องไม่ไหวน้ำหนักอือหือสุดยอดมากครับดีไม่ดีสี่โลนะผมว่าเดี๋ยวผมชั่งให้ดู ก็ถ้าเห็นผึ้งหลวงถึงจะกลับมาเอาแล้วครับไม่คงไม่แบกไปตลอนตลอนไปหาตีมิม ด้วยแล้วครับ <laughs> เอาละพี่น้องกันนี่แหละ สรุปก็มีอะไรบ้างเนี่ยมีกระเป๋า มี เอ่อ ถุงใส่ต่อ เอ้ยใส่ลังต่อลังผึ้งเนาะ มีแว่นตา มี power bank ครับผมสำหรับ เป็นพลังงานให้พัดลมครับ มีหน้ากาก แล้วก็มีถุงมือสำหรับคั่นน้ำผึ้งเนาะแล้วก็มีชุดตีต่อนั่นแหละครับผมครับ ก็เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักชุดตีต่อให้ดูเด้อรอแป๊บหนึ่งครับ เอาละพี่น้องตาชั่งของเราก็พร้อมแล้วครับผม เข็มชี้อยู่ที่เลขศูนย์นะครับไม่มีโกงตาชั่งครับผม <laughs> อ้าวมาดูกันครับผมว่ากี่โล อืมแต่ตาชั่งมันก็น้อยโพดเนาะ วางได้ไม่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่น้อง โอ้นั่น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  อือหือ ทำไงจะวางได้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว วางไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะครับพี่น้อง ก็เอาเอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ประมาณสี่โลครึ่งอ่ะ นี่ผมพยุงไว้นิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวชุดมันตกครับ ผมว่าสี่โลครึ่งโลครึ่งอ่ะเอ้าเพราะว่าผมพยุงไว้นี่ผมลองปล่อยอ่ะปล่อยหนึ่งด้วยนะนั่นนั่น ผมปล่อยชุดก็จะเอียงเอียงหน่อยๆแต่ก็นั่นแหละครับสี่โลครึ่งครับผม ปาดกะผิดไปเป็นกิโลพี่น้องเลย สี่โลครึ่งครับ ใครจะแบกไว้นะครับผม วางไว้กันครับ ครับพี่น้องก็ได้เวลามาใส่ชุดให้ดูครับคราวนี้เนาะเดี๋ยวขอเวลาใส่ชุดแป๊บนึงกับผม แล้วก็ จะก็เสียบแบตเตอรี่ตรงไหนนะผมจะดูอีกทีนึง ยังไม่ได้ศึกษาคู่มือเลยกับคู่มือก็ไม่มีซะด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูแป๊บนึงกับผมเดี๋ยวใส่ดูครับแล้วก็จะมาบอกพี่น้องว่าเขาเสียบตรงไหนเนาะถ้ารู้แล้วนะขอดูแป๊บนึงครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวพามาดูอะไรครับผมพอดีเห็นสิ่งน่าสนใจครับ นี่ครับมันเป็นซิปแบบ อืมก็มีซิปทางในแล้วก็มีอะไรนะเนี่ย ตัวติดเนี่ย อุ้ยแสงไม่ดีครับพี่น้องถ่ายในบ้าน ครับเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร <laughs> ผมไม่รู้ชื่อดีนะเนี่ย ที่มันติดอีกชั้นหนึ่งป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีซิปอีกชั้นหนึ่งครับผมก็ป้องกันดีอยู่ครับผมนี่แหละแล้วก็ข้างในก็เป็นสายไฟครับสำหรับต่อพัดลมนั่นแหละ แล้วก็เป็น ไหนล่ะผมเห็นแจ็คอยู่เขาไม่ได้แจ็คเอ๊ะเขาเรียกอะไรเนี่ย นี่เนี่ย ยู เอส บี ครับผมสำหรับเสียบกับ power bank อะเนาะ นี่ครับผมสำหรับต่อ power bank ข้างในครับผมครับ เอาละก็ เดี๋ยวผมใส่ดูครับผมครับ อ่ะพี่น้องก็ถึงเวลาลองใส่กับผมครับก็ให้แฟนถ่ายให้กับผมครับ อ่ะไหนใส่ยังไงเนาะมันนี่ เออนี่มันมีซิปกับผมครับ มันเป็นซิปก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย นี่ครับผมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างในเป็นซิปอย่างดีอีกชั้นหนึ่งครับผม นี่แหละ ก็ safety เต็มที่ครับผมอ่ะเริ่มจากใส่ขาก่อนครับผม ใส่ขาครับใหญ่มากเลยครับผมใส่ได้ทั้งคน ร่างใหญ่ร่างเล็กเลยครับ ผมก็ไม่เคยใส่อีกทีแล้วพี่น้องเลยจะถูกวิธีไหมนะใส่ขาก่อนแล้วเนาะ ถ้าไม่ถูกก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ <laughs> อื้อขาดต้อง ไปใส่คนเดียวในป่าได้ปะเนาะอีกเนาะ ลองลองหัดใส่ได้ครับ เปลี่ยนบนหน่อยเนาะเอาอย่างนี้ละมั้งเนาะอืมนี่ครับผมเราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่แขนครับ แล้วก็ใส่ถุงมือ อืม โอ้ร้อนดีใช้ได้เลยพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เปิดพัดลม นี่ โอ้ ใส่คนเดียวได้อยู่แต่นี้ใส่ยากจักหน่อยละ อืม โอ้ ยังไงที่นี่ ไหนหัวหัวหัว ไหนล่ะที่นี่ ขาดแล้วเนาะ ปึ๊บ โอ้โอเค ที่นี่ก็เหลือแต่รูดสิบครับผม รูดสิบยังเลย โอ้ทางนี้ ทางนี้ผู้ช่วยนี่ดีอยู่ครับนี่แต่ถ้าคนเดียวนี่โอ้ลำบากกับคันเด้อนี่ รูดสิบยากครับพี่น้องมันเป็นมันไม่ใช่สิบสองทางไง มันสิบทางเดียวไง ครับพี่น้องก็มาค้นพบว่าจริงๆต้องใส่ <laughs> เสียพัดลมก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลมครับผม เอาละนี่ เสียปุ๊บเสียงพัดลมทำงานแล้วครับผม โอ้โหร้อนมากครับ โอ้ใส่ยากครับพี่น้อง คนเดียวนี่ใส่ยากเลยละครับ กลายเป็นว่าสติผึ้งหลวงก็ต้องหาหาทีมงานเหมือนเดิมแล้วมั้งนี่ อันนี้เราใส่กระเป๋าของเราได้ครับ เอาละ นี่ครับพัดลมเย็นสบายครับผมที่นี่ <laughs> นะครับผมใส่ ปุ๊บ ที่นี่ก็ไอ้ตรงซิปนี่แหละมันยากพี่น้อง ผมว่าต้องมีคนช่วยอ่ะเพราะว่าเขาออกแบบไปข้างบนไง ถ้าออกแบบไปข้างล่างเลยเราก็ดึงขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่ดันตัวสิบอยู่ข้างบนครับพี่น้องเลยลำบากเลย ก็ฝากไปถึงคนออกแบบด้วยครับแต่เดี๋ยวดูคลิปนี้เนาะ <laughs> ไหนเราดูว่าผมยังจับไม่ได้เลยเนี่ยให้ตากล้องช่วยด้วยแป๊บนึงเด้อ เนี่ยผมจับไม่ได้เลยอ่ะมองไม่เห็นด้วยอ่ะ ครับ อ่ะให้ตากล้องช่วยครับผม ทรงใหญ่ไปหน่อย มันไม่ค่อยกระชับเนาะใหญ่ไปหน่อย ไหนอันนี้เหรออะไรนี่ นี่ครับผม ก็ใหญ่ไปหน่อยแล้วครับ เป็นไงบ้าง <laughs> พี่น้อง แต่พอพอมีพัดลมแล้วก็เย็นสบายครับผมข้างในครับไม่ร้อนนะครับ คิดว่าเย็นใช้ได้ครับผม นี่ครับแต่ตรงหัวนี่แหละไม่กระชับเลยพี่น้องส่วนอื่นกระชับหมดเลยเหลือตรงหัวนี่ครับนี่ ใหญ่ไปหน่อย เรียกว่าไงดึงลงดึงลงอีกลูกเอา ก็ ถ้าใส่นี่มองเห็นไม่ค่อยชัดครับ อืม โอเค ก็พอใช้ได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวลองลองเช็ดเช็ด โอ้ยนั่นแหละเวลาก้มเนี่ยมันชอบมานี่ อืม พูดเออสมมติตีผึ้ง ก็พอได้พี่น้องตีต่อเนาะลองเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวลองเคลื่อนไหว ลองปีนต้นไม้นี่โอ้โหปีนต้นไม้ยากครับพี่น้อง นี่เป่าจ้องครับ ปีนต้นไม้ยากเลยครับนี่ก้าวขาไม่ได้ ก้าวขาได้แค่นี้ครับ อืมแต่เจอต้นยากๆก็สงสัยจะไม่ได้ครับพี่น้อง เออเนาะ เอาละก็ขอออกก่อนครับผม ครับพี่น้องก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับเหงื่อสกเลยครับผม เนี่ย <laughs> นี่ขนาดอยู่ในบ้านดีแบบ มีลมมีเงานะแต่อยู่กลางแดดพี่น้องเอ้ยตายแท้แต่ก็เอาเป็นว่าก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เอาต่อหลุมเนาะผมว่าถ้าต่อหลุมน่ะน่าจะใช้ได้การได้ดีแต่ถ้าต่อบนต้นไม้นี่ก็ไม่รู้จะ ผมว่าปีนไม่ได้อะเพราะมันเป้าจองครับผมครับ แล้วก็อะไรก็ผึ้ง ผึ้งใหญ่นี่ก็ถ้าต้นปีนยากๆก็ผมว่าก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกันสุดท้ายก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับโอ้ยเสียดายหลายผมสงสัยผมคงต้องหัดตีผึ้งใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมหัดใจกล้าเนาะชุดนี้ก็ไว้เฉพาะกรณีต่อหลุมครับผมครับ เอาละพี่น้องก็ นี่ครับรีวิวคลิปตีเออไม่ใช่ <laughs> รีวิวชุดตีต่อตีผึ้งนะครับผมครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะออกไปหาตีผึ้งแล้วครับผมครับ ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ